ก็ครับสวัสดีนะครับ ก็วันนี้ทักษะก็มาทำคลิปให้ เอฟ ซี ชาวพี่น้องได้ดูกันนะครับ ก็วันนี้ก็ทักษะก็พามามามากิน มาอันนี้นะครับ มาก็มากินก๋วยเตี๋ยวธรรมดาครับ มากินก๋วยเตี๋ยวนะครับ ก็วันนี้ทักษะกันให้ดูก๋วยเตี๋ยวนะครับ ที่ทักษะกินนะครับนี่หมี่เหลืองนะครับ หมี่เหลืองอร่อยมากเลยนะครับ <laughs> วันนี้ไม่ไลฟ์สดนะครับ แต่ทำคลิปไว้ลงเยอะๆเพื่อให้ได้หนึ่งหนึ่งพันไลค์นะครับ ก็วันนี้ก็ได้ไปกดไลค์ TikTok ได้ใครเป็น เอฟ ซี แถวนะก็ไปดูกันนะครับ ก็ใช้กล้องนี้ตลอดไม่นานๆใช้ทิ้งนะครับ ก็เดี๋ยวก็กลับไปใช้กล้องเดิมนะครับ ก็ตัดต่อคลิป อันนี้ก็ก็ลงนะครับ แต่ไม่ต้องตัดครับ <laughs> เดี๋ยวกินได้ดูครับ อันนี้ก็ปูที่นอนใหม่นะครับผ้าปูเดินแต่เอาไปซัก อันนี้หมอนใหม่นะครับ ก็ไปวิววิวว่าคืนแล้วนะครับ ก็มี เอฟ ซี ถามนะครับ ก็ยังไงเราก็ต้องลงคลิปให้ได้อะวันใดวันหนึ่งนะครับ ถึงแล้วต้องลงคลิปให้ได้นะครับ เพราะว่าลงคลิปไม่ได้ เอฟ ซี ก็น้อยใจคิดถึงนักหนาดิ <laughs> เออ <laughs> ตลกมากเลยครับ ตลกมากเลย <laughs> นี่แหละกินได้ดูนะครับ ผู้ดีขาจับอยู่ตรงนี้ขี้เกียจเอาสับอันนั้นออกของโชว์ครับขี้เกียจเอาออกครับ ป่ะเรามากินกันเลยมือเดียวนะครับ อันนี้ก็กินเมื่อคืนแล้วไม่ได้ถ่ายนะครับ อร่อยเลยครับ ก็เห็นแล้วนะครับสำหรับ คลิปนี้ เราต้องขอจบเพียงแค่นี้นะครับเรามาเจอคลิปต่อไปนะครับก็ขอขึ้น นี่ก่อนนะครับ ก็เจอกันคลิปต่อไปได้เลยนะครับ ใครเป็น เอฟ ซี ก็กดไลค์กดแชร์นะครับ ก็โอเคนะครับ บ๊ายบาย